ครับก็ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีกับพี่น้องและก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ พบกันเช่นเคยนะครับ กับผมขวัญชัยซาวนะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นคลิปนะครับ คือเขาเรียกว่า เป็นคลิปนะครับ แนะนำนะครับเขาเรียกว่าแนะนำดีกว่านะครับ แนะนำให้กับทางพี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ ก็พี่น้อง ที่ เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับขอบคุณจากใจนะครับ ที่ยังให้ความรักความเมตตานะครับ ความสงสารกับช่องผมนะครับ ขวัญชัยซาวนะครับ ยัง ติดตามกันได้นะครับ ยังติดตามกันได้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ เนี่ยก็ฝากขอบคุณด้วยนะครับ ถ้า ช่องผมทำในเรื่องความรู้สาระคลิปดีๆใหม่ หรือคลิปที่มันมีประโยชน์นะครับ ก็ ฝากพี่น้องและ FC ทุกท่านบอกต่อด้วยนะครับ วันนี้ก็ เขาเรียกว่ามีทาง พี่น้องนะครับและ FC นะครับ ท่านก็ คอมเมนต์นะครับ พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับคอมเมนต์ มา บอกผมนะครับคอมเมนต์เข้ามาผมบอกว่าอยากจะทำนั้นทำนี้อยากจะ ให้ แนะนำในการทำตัวนั้นตัวนี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ ผมจะพยายามทำให้นะครับเท่าที่ผม เขาเรียกว่าผมได้รู้มานะครับ ผมก็ ยังไม่ได้เก่งมากมายนะครับ แต่สามารถทำให้ได้แน่นอนนะครับ ก็คือว่าสืบเนื่องมาจากคลิปตัวนี้นะครับ ที่ผมลงไปนะครับ วิธีทำซาวฟอนต์แบบสอง layer นะครับทำยังไงมาดูกันนะครับ ก็ ลามนะครับ ลามลามไปนะครับ มันลามไปลามยังไง ลามไปถึงพี่น้อง FC หรือว่าท่านอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามช่องผมนะครับ คือท่านบอกว่าเนี่ยนะครับ ผมก็ภาษาอังกฤษผม เอ่ยนามท่านไม่ถูกผมก็ต้อง เขาเรียกว่าขออภัยด้วยนะครับ ขออภัยด้วยท่านเนี่ยนะครับ น่าจะวาวาอะไรเนี่ย วาน วัน วันเซวันเซอะไรเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมอ่านชื่อท่านผิดนะครับ เพราะภาษาอังกฤษ ผมก็ไม่ค่อย แข็งแรงนะครับ เพราะความรู้ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ความรู้ก็ เรียนไม่สูงนะครับ เรียนไม่สูง ทีนี้ ท่านบอกว่าอาจารย์ อาจารย์ครับสอนใช้ไฟล์นามสกุล บี อี ซี นะครับหน่อยครับเนี่ยครับ ผมก็ทักท่านไปบอกว่า อ่าของอะไรครับ Kontakt หรือเปล่านะครับ ผมมาทักไปนะครับ ท่านก็บอกว่าไฟล์เสียงของคีย์บอร์ดครับแล้วท่านก็ส่งคลิปที่ YouTube ที่ท่านได้ไป ผมคิดว่าท่านน่าจะเข้าไปชมแล้วก็น่าจะดาวน์โหลดไฟล์มานะครับดาวน์โหลดไฟล์มา แล้วท่านได้ส่งมาให้ผมนะครับ ส่งมาให้ผมผมเข้าไปดูนะครับ ไฟล์ที่อยู่อยู่ใต้ล่างคลิปครับอาจารย์ท่านก็บอกอย่างนี้นะครับ แล้วผมก็ได้คอมเมนต์ไปบอกว่าเออท่านคือท่านอยากได้ไฟล์แซ้มอีเลคโทนไปใช้ใช่ไหมครับอ่า แกก็บอกว่าใช่ครับ มันมีวิธีไหนครับ หานามสกุลแบบนี้ แล้วผมก็บอกว่าผมจะพยายามจะทำคลิปให้นะครับคือ ผมกำลังจะบอกว่า ถ้าผมมีอิเล็กโทนนะครับมีอิเล็กโทนหรือมีคีย์บอร์ดอิเล็กโทนนี่แหละผมสามารถรีวิวทำคลิปให้ได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เมื่อก่อนผมใช้คีย์บอร์ดใบ้นะครับแต่คีย์บอร์ดใบ้ผมพัง นะครับคีย์บอร์ดใบ้ผมพังผมไม่มีคีย์บอร์ดใบ้ตอนนี้ผมกำลังสั่งคีย์บอร์ดใบ้มาอยู่นะครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดใบ้กับอิเล็กโทนเนี่ยมันต่างยังไงต่างกันเยอะครับเพราะอิเล็กโทนนี่มันจะสามารถมันมีเขาเรียกว่ามันมีอ่า memory แล้วมี ซี พี ยู อะไรอยู่ในตัวนะครับสามารถนำประมวลผลหรือว่าเขาเรียกว่า ใช้ ควบคุมเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะครับเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนำนำนำเขาเรียกว่านำ นำประมวลผลแล้วก็สั่งงานแล้ว export มาได้เลยนะครับ เนี่ยเป็นเป็นแบบนี้ครับ <coughs> โทษทีนะฮะ เดี๋ยวผมขอเปิด ไฟล์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ผมผมนำมาไว้แล้วนะครับอยู่ตรงว่าทดสอบไปแล้ว นี่นะฮะ ท่านท่านส่งมาให้ผมผมก็เข้าไปไปไปดูที่คลิป น่าจะเป็นคลิปของท่านอาจารย์ไหนไม่รู้นะครับนะผมผมก็ไม่ได้อ่านชื่อนะครับ ท่านส่งมาให้ผมท่านบอกว่าเป็นไฟล์นี้ผมก็เข้าไปดูนะครับผมลองโหลดมาดูนะครับเนี่ย ไอตัวนี้มันเป็นจังหวะลำซิ่งนะครับเนี่ยเนี่ย มันเป็นลำซิ่งครับตัวนี้เนี่ย เอส ที วาย เนี่ยตัวนี้น่าจะเป็นของ ผมว่าน่าจะเป็น Yamaha นะครับ Yamaha ตัวนี้ เอส ที วาย ตัวนี้น่าจะเป็น Yamaha แต่ว่าไอตัวแซมตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยแซมนามสกุลพวกนี้เนี่ยไอ ไอ L E S L E S สาม แปด แปด อ่า org เนี่ยนะครับแล้วก็เนี่ยสองสามศูนย์ S W V แล้วก็ อ่าอะไรเนี่ย S เก้าสองศูนย์ V C E นะครับ บางครั้งเนี่ยผมเมื่อก่อนผมก็ผมก็ใช้อิเล็กโทนเหมือนกันนะผมก็ทำอิเล็กโทนเหมือนกันนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย คือมันเป็นไฟล์แบบนี้เนี่ย ถ้าจะเอามาใส่ในโปรแกรมตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับผมเปิดให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ย Expansion Manager เนี่ย โปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมตกแต่งแซมเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเขาถ้า ถ้าพี่น้องหรือ เอฟ ซี ทุกท่านได้แซมแบบ เอฟ พี พี มานะครับน่าจะน่าจะเป็น เอฟ พี พี ถ้าถ้าผมผิดเอ่อผมพูดผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเป็นไฟล์เอ่อ เอฟ พี พี นะครับอ่าพี่น้องท่านสามารถอ่าคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็อ่า create pack นะครับสามารถดึงดึงดึงเสียงเข้ามาจากการตรงนี้ได้นะครับมันจะมีริมเปียโนคีย์บอร์ดอะไรให้เนี่ย เราสามารถทำเป็นแซมแล้วก็ นำไปใช้ อ่าคือเขาเรียกว่านำไปต่อยอดนะครับในการเล่นอ่า อ่าแซมอิเล็กโทนของเราได้นะครับตัวนี้ถือว่าดีมากนะครับแต่ว่า ทีนี้ มันมีปัญหาแบบนี้นะครับมันมีปัญหาว่า เนี่ยไอ้ไฟล์ตัวนี้เนี่ยไอ้ไฟล์ตัวนี้เนี่ย เราจะไปทำยังไงนะครับนี่แหละโจทย์โจทย์หลักมันเป็นแบบนี้นะครับมันเราไปทำยังไง ผมแนะนำนะครับผมแนะนำให้ให้ท่านนะครับ ก๊อปก๊อปไฟล์ตัวนี้เนี่ยใส่ ยู เอส บี นะครับแล้วเอาไปเสียบในอิเล็กโทรนของท่านนะครับในคีย์บอร์ดในอิเล็กโทรนของท่านนี่แหละ ไปเสียบแล้วท่านเข้าไปตั้งค่าในตรงนั้นครับ ท่านเข้าไปตั้งค่าเสร็จพอมันเล่นอะไรได้เสร็จนะครับให้ท่าน Export ตัวนั้นมานะครับ Export เป็นเป็น sample เลยนะครับ Export เป็น sample แล้วให้ท่านมาเปิดในโปรแกรมตัวนี้ครับโปรแกรม Expression Manager เนี่ย ท่านมาเปิดตรงนี้ท่านมาตกแต่งเสียงได้ครับ ท่านจะเอาแบบไหนแบบไหนท่านตกแต่งเสียงได้นะครับแบบนี้นะครับที่ผมแนะนำนะครับคือ อย่างที่ท่าน ได้คอมเมนต์มานะครับว่าสามารถทำยังไงบ้างอาจารย์ทำคลิปสอนให้หน่อยนะครับผมก็ แนะนำให้นะครับแนะนำให้ ถ้าผมมีเขาเรียกว่ามี อิเล็กโทรนนะครับมีอิเล็กโทรนบ้านเราก็เรียกอิเล็กโทรนนี่แหละฮะถ้ามีอิเล็กโทรนผมสามารถทำเป็นคลิปให้ได้นะครับแต่ว่าของผมไม่มีนะครับผมไม่มี ผมไม่มีจริงเพราะผมของเก่าผมผมขายทิ้งนะครับเพราะว่าบอร์ดตรงนั้นของผมมันช็อตครับไหม้ไหม้ทั้งแผงเลยนะครับเพราะผม ผมก็ซ่อมได้อยู่นะครับแต่ว่าผมซ่อมซ่อมไม่คุ้มครับมันแพงเกินนะครับมันแพงราคาเท่าตัวนะครับผมเลยขายทิ้งนะครับขายของเก่า นะครับ อ่ะทีนี้ แล้วเราจะทำยังไงได้ให้มันเป็นเป็นเป็นแซมแบบนี้นะครับท่านต้องเข้าไปตั้งค่านะครับ ก๊อปก๊อปไฟล์ตัวนี้เนี่ยที่ผมแนะนำให้เนี่ยท่านก๊อปไฟล์ไปเลยนะครับ อาจไม่เอาจังหวะลำซิ่งก็ได้นะครับท่านสามารถก๊อปไฟล์เนี่ยไฟล์ เอ่อพวกออร์แกนไฟล์พวกไอ แอคคอร์เดียนมั่งพวกกรีนพวกกีตาร์พวกแซกโซโฟนอะไรพวกนี้นะครับท่านสามารถก๊อปก๊อปใส่ ยู เอส บี นะครับแฟลชไดรฟ์ของท่านนี่แหละ ก๊อปใส่ในแฟลชไดรฟ์แล้วท่านไปเสียบใน อ่า อิเล็กโทรนของท่านนะครับแล้วเข้าไปตั้งค่าเซตค่านะครับก็ อิเล็กโทรนบางบางรุ่นนะครับหรือบางยี่ห้อดีกว่าผมเรียกว่าบางบางยี่ห้อบางยี่ห้อบางรุ่นเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน บางครั้ง option ตัวนี้ตั้งค่าแบบนี้ตัวนี้ก็ตั้งค่าแบบนี้นะครับก็ เอฟ ซี พี่น้องหลายท่านก็ ผมก็นับถือว่าเป็นอาจารย์นะครับเก่งในทางเรื่อง อิเล็กโทรนคีย์บอร์ดเยอะนะครับก็ท่านไหนมีรุ่นไหนก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้นะครับตั้งค่าเราไปตั้งค่าเสร็จนะครับแล้วเรา เราแซมครับตั้งค่าเสร็จแล้วเราแซม แซมมาไว้ใน ยู เอส บี เหมือนเดิมนะฮะ คือเข้าใจไหมฮะคือ แซมตัวนี้เนี่ย ที่เขาแจกมาให้เนี่ยมันมันมันเป็นไฟล์ไฟล์แซมเนี่ยในการเล่นอิเล็กโทรนเนี่ย เล่นจังหวะไอ้พวกแซมพวกนี้เนี่ย แต่เวลาเราเปิดในโปรแกรมตัวนี้เนี่ยมันไม่เห็นนะครับมันไม่เห็น เราต้องไปจัดการในในเขาเรียกว่าในในโปรแกรมของเราในในในอิเล็กโทรนของเราก่อนนะครับไปจัดการตรงนั้นก่อน พอจัดการตรงนั้นเสร็จนะครับมันเห็นไฟล์มันเล่นได้เนี่ยเราสามารถกดได้ยินเสียงไฟล์แซกไฟล์ออร์แกนอะไรพวกนี้เนี่ย อ่ามันมันมันกดได้แล้วนะครับ ให้ท่านทำการ Export นะครับ Export เป็นแซ้มเลยนะครับ เอามาใส่ใน ยู เอส บี ตัวเดิมของท่านนี่แหละฮะ โดยการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาแล้วมาวางไว้ครับ วางไว้แล้วท่านสามารถนำมาจากการมาแต่งที่ อ่า Expansion Manager ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็แต่งแซ้มเหมือนกันนะครับ แต่งแซ้มเหมือนกัน มันเป็นแบบนี้ครับ คือบางครั้งหลายท่านยังงงมากนะครับ งงมาก เวลาเขาดาวน์โหลดไปบางครั้งเขาคอมเมนต์ใต้ล่างคลิป YouTube อาจารย์ที่เขาเก่งนะครับ ที่เขาแจกแซ้มมาเนี่ย บางครั้งว่าครับขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณมากครับ แต่บางท่านเนี่ย ผมยอมรับว่าอย่างเราเรานะครับ เรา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 ต้องยอมรับกันว่าเรายังยังไม่เก่งนะครับ เรายังไม่เก่ง เอ๊ะเรา งงเราสงสัยอาจารย์ทำไม ผมดาวน์โหลดแซมตัวนี้มาทำไมมันเล่นไม่ได้หรือมันเป็นยังไง เนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เมื่อก่อนผมก็เจอเหมือนกันนะครับ เจอเหมือนกัน ผมก็ทำวิธีนี้นะฮะ มันสุดท้ายมันก็ได้จริงๆนะครับ ได้แล้วก็มาทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นตัวนี้ครับอ่า บี เอฟ ดี สอง ตัวนี้นะครับ ท่านน่าจะเป็นอาจารย์โต้นะครับ อาจารย์โต้ เค บี นะครับ ถ้าไม่เอ่อ เค บี ก็ โค บี นะครับ ผม โอ บี เนี่ยผมยังไงผมต้องขอโทษท่านด้วยนะครับ ถ้าผมเอ่ยนามท่านผิดนะครับ ท่านก็ อ่าผมก็โยนไฟล์นะครับ โยนโยนโยนลิงก์ให้ท่านแล้วท่านบอกว่าท่านดาวน์โหลดไม่ไหวนะครับ ไฟล์มันมันมันเน็ตเน็ตมันไม่ค่อยได้นะครับ เน็ตไม่ไหว นะครับ เน็ตไม่ไหวก็ท่านอยากจะได้พวกแซมเสียงของเขานะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ อ่า แซมให้เดี๋ยวผมจะโยนให้นะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ อยากจะได้อ่า เขาเรียกว่า อ่า เป็น ตัวติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ไฟล์เสียงของเขานะครับ ผมมีลิงก์นะครับอ่าผมมีลิงก์นะครับ ท่านไหนอยากจะได้เดี๋ยวผม อ่าท่านไหนอยากได้คอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่าโยนลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็ ยังมีทีเด็ดครับ มันมีทีเด็ดทีเด็ดอะไรครับ ทีเด็ดคือเป็นทีเด็ดไฟล์ของกลอง บี เอฟ ดี สาม นะครับ มีทั้ง สามสิบ กว่าจิก ห้าสิบ จิก ร้อยกว่าจิก มีนะครับ มี อ่า ท่านไหน อยากได้นะครับ ท่านไหนอยากได้ คอมเมนต์ใต้ล่าง YouTube มานะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์นะครับ ท่านไหนอยากได้บอกว่า ผมตั้งแบบนี้ดีกว่า ผมอยากได้ครับ ผมอยากได้ครับ แบบนี้นะครับ ผมอยากได้ครับ กดหนึ่ง ผมอยากได้ครับ แล้วใส่ท้ายว่าหนึ่ง ใส่ท้ายว่าหนึ่งแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แน่นอน เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ ตรงนี้ถ้าพี่น้องและ เอฟ ซี ทุกท่านได้จากผมไปนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับ คุ้มมาก ท่านไม่ต้องได้เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทสักแดงเดียวเลย เพราะในคลิปผมนะครับ เน้นด้วยความจริงใจนะครับ เราอยู่กันเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ แล้วก็ แจกกันฟรีนะครับ ท่านมาเป็นอ่าเขาเรียกว่ามาเป็นไม่ใช่สมาชิกนะครับ ไม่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 ใช่สมาชิกนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าอยู่กันเป็น อ่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับอ่า ผมจะแจกให้ท่านฟรีๆเลยนะครับปลั๊กอินทุกสิ่งทุกอย่างครับที่ผม ได้นำมานะครับให้ท่านแบบฟรีๆท่านไม่ต้องเสียเงินนะครับเสียเงินไปซื้อท่านใช้ได้นะครับ สิ่งไหนที่ดีก็บอกว่าดีสิ่งไหนไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับก็ ทำให้ด้วยความจริงใจและความเต็มใจนะครับแล้วก็ พี่น้อง นะครับพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับพี่น้องเพื่อนบ้านเรานี่แหละนะครับท่าน ท่านงงนะครับท่านงงเกี่ยวกับการ ในการแซมเสียง Kontakt นี่แหละท่านอยากจะทำอยากจะนำมาเป็น เอส เอฟ สอง นะครับ เนี่ย เนี่ย ไม่ว่าเสียงแซกหรือเสียงปีอะไรทั้งสิ้นนะครับท่านอยากจะทำเป็น เอส เอฟ สอง นะครับผมต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พี่น้องใน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมต้องอธิบายให้ฟังนี้ว่า เดี๋ยวผมขอเปิดขึ้นมานะครับแล้วผมจะไปเอา หน้าเดสก์ท็อปของผมแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวผมขอดูปีแป๊บหนึ่ง อ่า อยู่หน้าเดสก์ท็อปนี่นะฮะ ผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงเว็บ new น่าจะเป็น new folder นี่ฮะอ่า ผมขอคลิกแป๊บหนึ่งมาไหมฮะอ่าปีนี้นะปี เนี่ยตัวนี้นะฮะ เนี่ย ถ้าถ้าท่านทำแบบนี้เนี่ยท่านสามารถ นำนำไปใส่แซมในอิเล็กโทนได้เลยนะครับใส่แซมยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมจะเปิดให้ดู เนี่ย ท่านท่านทำแซมแบบนี้เสร็จแล้วนะฮะเนี่ย เนี่ย ผมเอฟเฟกต์ยังไงผมก็ทำคลิปไปแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูผมจะเปิด Extreme Sampling Converter ขึ้นมานี่ แล้วท่านมานี่นะฮะ เดี๋ยวผมขอไล่ไล่หัวดูก่อนนี่นะฮะ ไอ้ Kontakt เนี่ย Kontakt เนี่ย Kontakt หรือ Kontakt Kontakt เนี่ย ท่านสามารถนำไป ไปแซมเป็นอ่าเขาเรียกว่าแซมยังไงแซมแซมเป็นอิเล็กโทนเป็นไฟล์อิเล็กโทนได้เลยนะครับอ่าเป็นแซมอิเล็กโทนได้เลยนะครับเนี่ย เนี่ย สามารถนำไปแซมเป็น layer ได้เลยนะครับเนี่ย ท่านสามารถทำได้ครับ ไปใส่ในไฟล์อิเล็กโทนสามารถทำได้หมดนะครับ แต่ว่า เอ่อในการแซมซาวฟอนต์เนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ครับผมขออธิบายนะครับให้ทุกท่านฟังผมนะครับฟังผม ผมขออธิบายรวมถึงพี่น้องทางสปป.ลาวนะครับ พี่น้องเพื่อนบ้านเราแหละให้ท่านฟังผมนะครับ แซมแบบนี้เนี่ย กับแบบนี้ข้างบน นี่ เสียงเพียวๆกับเสียงแบบแบบพรมนิ้วนี่ ถ้าไปทำแบบซาวฟอนต์นะครับ เราต้องเลือกเสียงใดเสียงหนึ่งนะครับแซมเป็นริมแบบนี้สมมุติเราแซมแบบริมนี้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 นะครับเราต้องเลือกนะครับเลือก จะเอาซาวแบบเพียวๆมาไว้ข้างล่างหรือจะเอาแบบพรมนิ้วขึ้นไว้ตัวตรงตรงเนี้ยตรง ริมริมดำๆเนี่ยตรงริม sharp ตรงนี้เนี่ย ท่านสามารถเอาไปเรียงไว้ได้นะครับเหมือน ถ้าท่านยังไม่เชื่อผมนะครับท่านลองเข้าไป ดูแซกเขาเรียกว่าแซกสะบัดหางนะครับแซกสะบัดหางเวลาเราแซกสะบัดหางนี่เวลาเราเล่นซาวฟอนต์เนี่ย ตรงไหนที่มัน เล่นโน้ตโน้ตมันเล่นเล่นไปถึงอ่า ปลายแซกสะบัดหางนะครับมันจะเล่น นะประมาณนี้นะครับเวลาถ้าไม่ถึงแซกไอตัวตัวสะบัดหางมันก็เล่นธรรมดาครับแต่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 ประมาณนี้นะครับ เล่นประมาณนี้ถ้ามันขึ้นโน้ตไปถึงสะบัดหางนี่มันจะ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ อ่า บางครั้งผมทำเสียงแบบนี้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอาจจะหัวเราะตามผมนะครับหัวเราะตามผม คือมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับเป็นแบบนี้จริง ถ้าท่านจะแซมเป็น เอส เอฟ สอง นะท่านต้องเลือกเสียงใดเสียงหนึ่งนะครับจะไปแซมมันไม่เหมือนไม่เหมือนอิเล็กโทนนะครับอิเล็กโทนนี่คือมัน ทั้ง ซี พี ยู ทั้งอะไรของเขาเขาเขาสร้างระบบมาดีนะครับเขาสามารถกดแบบนี้เนี่ย เนี่ยสามารถสองเสียงเนี่ยสอง layer เนี่ยสามารถมาซ้อนกันได้นะครับ แต่ว่าทำในในโปรแกรมเวนาเนี่ยผมผมถึงบอกว่าโปรแกรมเวนาเนี่ยไว้ ไว้อีกอย่างหนึ่งตามที่คลิปผมทำไว้คราวที่แล้วนะครับไว้อีกอย่างหนึ่งไว้อีกคนละโน้ตหนึ่งนะครับไม่ได้ไว้เหมือนเดียวกันนะครับ ก็ ท่านก็บอกว่าทำคลิปให้ได้ไหมนะครับก็ได้นะครับได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยว ผมขอเคลียร์อ่า อ่าธุระอะไรผมเสร็จเดี๋ยวผมทำให้แน่นอนนะครับผมทำให้แน่นอนนะครับผมรับรับ รับคำนะครับรับคำนะครับจะทำตามสัญญาให้แน่นอนนะครับสำหรับพี่น้อง อ่าทางสปป.ลาวนะครับคือมัน เขาเรียกว่ามันน้อยมากครับน้อยมากที่ที่จะเขาจะทำคลิปมาสอนกันนะครับน้อยมากน้อยมาก แล้วก็ option อะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งก็บอกไม่หมดนะครับ แบบนี้นะครับ บางครั้งถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนี่ยบางครั้งถ้ารู้ก็ผ่านนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถ้าผมผิดพลาดยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผมก็น้อมรับนะครับน้อมรับ บางครั้งพี่น้อง เอฟ ซี คลิกมาแบบนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยบางครั้งคลิกมาแบบนี้เนี่ยอ้าวครับอาจารย์ผมติดตั้งเรียบร้อยเลยคีย์บอร์ดผมหาไม่เจอแล้วผมไม่ไปคลิกฟังเสียงตรงไหนครับอาจารย์เนี่ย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 แบบนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวครับให้ท่านมาคลิกตรงนี้เนี่ยตรงไอ้แถบสี่เหลี่ยมๆนี่แหละนะผมเรียกภาษาบ้านๆนะครับบ้านเราเนี่ยไอ้แถบสี่เหลี่ยมๆนี่แหละเนี่ย ไม่ต้องคลิก save ตัวแผ่นดิสเนี่ยครับมาสี่เหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมนี่แหละแต่มีสามอันหนึ่งสองสามนี่แหละมาคลิกตรงนี้นะครับแล้วมาตัวคีย์บอร์ดนี่ นี่นะฮะเนี่ยมันก็จะโชว์แบบนี้นะครับ ถ้าท่านคลิกมาแบบนี้นะครับคำว่า output นี่ นี่มันก็จะโชว์เขาเรียกว่าโชว์อะไรโชว์ channel นะครับ channel ที่ท่านทำเนี่ยเนี่ย เสียงมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันโชว์ให้หมดนะครับ มันโชว์ให้เห็นหมดนะครับ master master ก็โชว์นะครับ โชว์ master ให้ดูให้ด้วยนะครับนี่ master ข้างบนนี้นะครับ ว่าแซมเสียงท่านเป็นยังไงยังไงนะครับ ก็ วันนี้ก็เขาเรียกว่า ก็น่าจะหายสงสัยนะครับ หายสงสัยกับ พี่น้องและ FC ทุกท่านนะครับ ก็ถ้าผมมีเขาเรียกว่าผมมีอิเล็กโทนผมจะทำคลิปให้เลยนะครับ แต่ผมไม่มีเฉยนะครับ ผมก็ขายไปนานแล้วนะครับ ขายมานานแล้วเพราะว่าบอร์ดมันไหม้นะครับ ที่ไหม้ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าผม เล่นประมาณว่าเล่นดนตรีสดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไฟมันเกินนะครับช็อตไหม้ทั้งวงจรเลยนะครับ แล้วก็ รวมถึงปลั๊กอินอะไรต่างๆนะครับพี่น้องท่านไหนอยากได้นะครับ ให้คอมเมนต์ใต้ล่าง คลิป YouTube นะครับว่า อยากได้อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วอย่าลืมใส่ท้ายว่าหนึ่ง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 หมดนะครับเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ให้ ผมจะทำคลิปหนึ่งแล้ววางลิงก์ให้ดาวน์โหลดแน่นอนนะครับ แล้วก็ ชุดกลองนะครับ ชุดกลอง ชุดกลองรวมทั้งชุดเขาเรียกว่าชุด blast ชุดแซกนะครับ ชุด blast ก็คือ เป่าพวกทอมเป็ดพวกทอมโบนอะไรพวกนี้นะครับ ปีหน้านะครับ ปีใหม่ปีหน้าผมแจกแน่นอนประมาณเดือน ผม ผมจะให้เดือนประมาณเดือนกุมภาผมขอแจก นะครับ ผมย้ำนะครับ พี่น้องและ FC ทุกท่าน อ่า จำผมไว้นะครับจำคำผมไว้ว่า ผมจะแจก วันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์นั่นแหละฮะวันที่สิบสี่ผมแจกให้แน่นอนนะครับ ชุดกลองตั้งตั้งหน้าตั้งใจรอคอยนะครับ ผมแจกให้แน่นะครับ พร้อมชุดบาสชุดแซกนะครับนะก็จะต่อต่อกันไปนะครับ ต่อคลิปกันไป นะครับ ผมแจกให้แน่นอน แต่ตอนนี้ผมขออุบไว้ก่อนนะครับ เพราะว่า ที่ผมขออุบเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าผม กำลังมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับไว้ทำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังหาคีย์บอร์ดใบมาอยู่นะครับ ผมผมสั่งแล้วนะครับ ยังมาไม่ถึง ผมกำลังหาคีย์บอร์ดใบมาอยู่นะครับ เพื่อแต่งเขาเรียกว่าแต่งเสียงแซมเสียงอะไรพิเศษนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ รวมถึงปลั๊กอินอะไรต่างๆนะครับ ทั่วโลกนะครับ พี่น้อง FC ท่านไหนอยากได้ ปลั๊กอินส่วนไหนอยาก จะให้ผม ทำ คลิปแนะนำอะไรให้ต่างๆครับ ก็คอมเมนต์ใต้ล่าง YouTube ได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวผมจะ ทำให้นะครับหากผมผิดพลาดยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็น้อมรับนะครับ น้อมรับนะครับ น้อมรับกับ คำติชมของพี่น้อง FC ทุกท่านเพื่อผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นขึ้นไป นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับกับพี่น้อง แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับ กันอย่างหลั่งไหลนะครับ ยังให้ความรักความเมตตากับช่องผมนะครับขวัญชัยซาวนะครับ แล้วก็ ผมก็จะพยายามทำสิ่งดีๆที่สุดนะครับสิ่งดีๆที่สุดให้ พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มอบความรู้นะครับ แบ่งปันอะไรต่างๆให้พี่น้อง FC ได้ นำไปใช้กันอย่างเต็มอิ่มนะครับวันนี้ผม ขวัญชัยซาวต้องขอลาพี่น้อง FC ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปหน้าเป็นอะไรนั้น พี่น้อง FC อ่ารอชมนะครับรอชมดูติดตามนะครับวันนี้ผมขวัญชัยซาวต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ